สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องนะคะ แม่เพ็ญกะกำลังจะเฮ็ดเอาะหลามนะคะ เอาะหลามหลวงพระบางเนาะ อันนี้เป็นอาหารประจำของสาวเมืองหลวงพระบางที่มักและก็แซ่บที่สุดนะคะ อาหารหลักของสาวหลวงพระบางเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีสะคานนะ สะคานนี่นะ ตัดแช่น้ำไว้เนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีมัก ผู้ใดมักแบบเนื้อ ต้องเป็นเนื้อแห้งเนื้อย่างแล้วเนาะ เนื้อแห้งเนื้อย่างแล้วค่ะ เอามาใส่ต้มตุ๋นให้มันนัว นี่ค่ะ ก็จะมีหัวหอม มะเขือ บักพริก เห็ดสนุน อยู่ฝั่งไทยเขาจะเอิ้นเห็ดกระตันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลายๆ อย่างเนาะ หลังจากมะเขือมันเปื่อยแล้วกับบักพริกสุกแล้ว เราก็จะเอามาตำนะคะ นี่ค่ะ ลืมเนียงข้าวใส่นะคะ เนียงข้าวเหนียวใส่นำเนาะ จะได้ขุ่นๆ แล้วก็จะได้หอมนะคะ FC ข้าวเหนียวนึ่งแล้วนะเนาะ จะได้เนียงใส่จักก้อนหนึ่งนะคะ FC นะคะ อันนี้จะเป็นเอาะหลามหลวงพระบาง หลังจากตำเสร็จแล้วจะปรุงแล้วก็เมื่อเฮาจะปรุงแล้วเฮาก็เอาสะคานนี้ลงเนาะ แล้วก็เอาแคบหมูลง นี่ค่ะ เอาแคบหมูลง จะได้แซ่บนัวเข้าไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าเอาะหลาม เดี๋ยวสำเร็จแล้วจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ อันนี้กำลังต้มบักเขือ ต้มเครื่องมันอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางนะคะ ฮานอยรวมของสี่เซียน แล้วก็ของสุดใจพารวย แล้วก็แม่ริ้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เนาะ อ่ะ มาเบิ่งอาหารหลักอยู่หลวงพระบางกันเด้อจ้าเนาะ แล้วก็มีไข่แผ่นเด้อเนาะ ไข่แผ่น เมื่อวานนี้แม่เพ็ญทอดไข่แผ่นอยู่ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ ไข่แผ่นอาหารหลักหลวงพระบางเด้อเนาะ ผู้ใดมาเที่ยวให้ได้กินเด้อค่ะ เอาะหลามเนาะ แล้วก็สะคานเด้อจ้า อ่ะ แซ่บๆ นัวๆ จ้า ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ มื้อนี้ปังๆ ต่อค่ะ อ่ะ มานี่เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยวันที่ 21 กันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 22 มื้อนี้กันต่อนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ผลฮานอยพิเศษบนออกที่ 337 ล่างออก 06 นั่นเองเนาะ แล้วก็ฮานอยปกติบนออก 033 โอ้ ไม่ใช่ ขอโทษ นอยปกติบนออก 036 ล่างออก 07 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 778 ล่างออก 27 เด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เฮากลับมาเบิ่งค่ะ ของแม่ริ้วนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยแม่ริ้ววิ่งรูด 7 กับ 9 นะคะ 7 มาทั้ง 3 ฮานอยนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เข้าแค่ฮานอยเดียวก็คือ 87 นั่นเองเนาะค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ สองฮานอย ขอโทษหลายๆ เพิ่นจับคู่ให้เข้าสองฮานอย ชุดเน้นหนึ่งฮานอย ชุดรองหนึ่งฮานอยนะคะ FC ก็คือ 87 มาฮานอย VIP เลขออก 78 ตัวกลับเนาะ แล้วก็ 70 มาฮานอยปกติ เลขออก 07 นะคะ นี่ค่ะ ของแม่ริ้วก็เข้าสองฮานอย ส่วนของสุดใจพารวยวิ่งรูด 6 เม็ดเดียว 6 มาสองฮานอย ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 นะคะ ก็จับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ นี่ค่ะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 4 กับ 1 หลุดนะคะ บ่เข้าค่ะเนาะ เซียนเชียงใหม่หลุดแล้วนะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดเนาะ นี่ค่ะ ลมแรงค่ะ FC นี่ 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 ลมแรง อ่ะ มาเบิ่งต่อที่ของพี่ประหัส ส่วนแนวทางของพี่ประหัสเมื่อวานนี้ก็วิ่งรูดมาตัวเด่นเนาะ สองฮานอย มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า เพิ่นจับคู่ต่ำเนาะค่ะ เลขออกสูงอยู่ ของเซียนอุดรเข้าทุกวันเลยเนาะ สี่คู่นี้เนาะ วิ่งรูดเด่น 8 วิ่งรูด 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 8 เพิ่นบ่ได้เด่นให้เนาะ จับคู่เข้าที่ 87 นะคะ 87 เลขออก 78 บนของนอย VIP นั่นเองค่ะ อ่ะ เฮาได้ผลงานของทั้งสี่เซียนแล้วเนาะค่ะ สี่เซียนแล้วก็อีกสองสำนักนะคะ ก็ได้ไปแล้ว มาเอาตัวเลขแนวทาง วันที่ 22 มื้อนี้กันเลยค่ะ มาค่ะ ของแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 5 กับ 7 จับคู่ให้ชุดเน้นสองตัวมี 57 51 56 58 แล้วก็ 89 เนาะ ส่วนชุดรอง 72 76 74 แล้วก็ 43 ค่ะ สำหรับของแม่ริ้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้แม่ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะ ชุดเน้นเข้าหนึ่งฮานอย ก็คือมาฮานอย VIP ออกตัวกลับเนาะ และชุดรองเข้าหนึ่งฮานอย มาฮานอยปกตินะคะ ออกตัวกลับเช่นกัน วันนี้แม่ให้วิ่งรูด 5 กับ 7 จับคู่ชุดเน้น 57 51 56 58 89 แล้วก็ชุดรอง 72 76 74 และ 43 นะคะ อ่ะ มาต่อค่ะ มาเอาของสุดใจพารวยต่อเลย สำหรับของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 7 เม็ดเดียว จับคู่ 75 73 74 แล้วก็ 65 63 แล้วก็ 64 นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวาน สุดใจพารวยให้วิ่งรูด 6 เม็ดเดียวนะคะ 6 มาสองฮานอยเนาะ มานอยพิเศษกับนอยปกติ แต่ว่าสุดใจพารวยจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 7 เม็ดเดียว จับคู่ 75 73 74 65 63 และ 64 นั่นเองค่ะ นะคะ มาแคปหน้าจอเอาของสองสำนักก่อนเนาะ ก็คือของสุดใจพารวยแล้วก็แม่ริ้ววันนี้นะคะ อู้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  ลมแรงมาก อยู่หน้าบ้านนะคะ FC ทำงานอยู่หน้าบ้าน ลมมา อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจับไว้ให้ แคปหน้าจอกันได้หรือยังคะ ไปต่อนะคะ มาค่ะ มาต่อของเซียนอุดรกันต่อเลยเนาะ อ่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูดบนล่างมาที่ 3 กับ 1 จับคู่ที่ 34 39 แล้วก็ 14 19 นั่นเองค่ะ ของเซียนอุดรวันนี้ เมื่อวานนี้ของเซียนอุดรยังเข้าอยู่ยังมาอยู่นะคะ จับคู่ก็เข้าที่ 87 78 เลขออก 78 ละอันบนของนอย VIP เนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ส่วนวันนี้ของเซียนอุดรวิ่งรูด 3 กับ 1 จับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิม 34 39 แล้วก็ 14 19 นั่นเองนะคะ เฮามาเอาต่อค่ะ แนวทางของเซียนเชียงใหม่นะคะ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 71 76 78 ส่วนชุดรอง 81 86 แล้วก็ 89 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนเมื่อวานค่ะ ของเซียนเชียงใหม่หลุดนะคะ FC เนาะ วิ่งรูดหลุดนะคะ จับคู่ก็หลุดไปพร้อมกันเลยเนาะ ของเซียนเชียงใหม่หลุดนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 รอง 8 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 71 76 78 ชุดรอง 81 86 และ 89 นั่นเองค่ะ อ่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรแล้วก็ของเซียนเชียงใหม่นะคะ เนาะ ยังเหลืออีกสองเซียนนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ทั้งช่องไปตามกันต่อเนาะ พยายามเฮ็ดคลิปให้ทุกมื้อค่ะ FC แต่ว่าอาจจะลงช้าแน่นะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญโหลดคลิปช้าเนาะ เน็ตอยู่ลาวมันช้าแฮงค่ะเนาะ ชั่วโมงครึ่งเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ จึงแล้วคลิปหนึ่งนะคะ FC การโหลดคลิปเนาะ มันก็เลยเฮ็ดล่าช้าไปค่ะ มาค่ะ เฮามาต่อที่ของพหัส Channel นะคะ สำหรับแนวทางของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นที่ 3 เนาะ ส่วนตัวจับคู่เน้นที่ 31 34 39 ชุดรอง 21 24 แล้วก็ 29 นั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานค่ะ เมื่อวานพี่พหัสวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดมา 3 2 ฮานอย แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า เพิ่นจับคู่ต่ำเนาะ เลขออกอยากจะสูงหน่อยนึง ส่วนวันนี้เพิ่นให้มาวิ่งรูด เด่นที่ 3 รอง 2 จับคู่ให้ชุดเน้นก็จะเป็น 31 34 39 ชุดรอง 21 24 และ 29 นั่นเองค่ะ เอามาต่อที่ของเซียนโคราชนะคะ สำหรับของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 0 นะคะ จับคู่ชุดเน้นก็จะมี 01 03 09 ชุดรอง 21 23 แล้วก็ 29 นะคะ เอา ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ย ลมพัดอีกแล้วเนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของเซียนโคราชจับคู่ให้บ่เข้านะคะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาหนึ่งตัวมาตัวรองเนาะ วันนี้ก็เลยให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 01 03 09 ชุดรอง 21 23 และ 29 ค่ะ วันนี้ได้ครบจบนะคะ ฮานอย ทุกสำนักเลยเนาะ แม่เพ็ญได้มาครบทุกสำนักเลยค่ะ วันนี้บ่ขาดจักสำนักนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มื้ออื่นนี่สิทันลงคลิปให้บ่เนาะ มื้อแลงนี่ค่ะ แม่เพ็ญขอแนวทางจาก มื้ออื่นคือสิบ่ได้ลงคลิปดอกค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อแลงก็จะได้ไปช่วยงานนะคะ FC เย็นนี้จะได้ไปช่วยงานเนาะ พี่สาว เพราะว่าพี่สาวเพิ่นจัดงานแต่งให้ลูกชายนะคะ ทำกับข้าวอีหยังซอยเพิ่น อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ตื่นแต่เช้าอีกเนาะ จัดโต๊ะจัดเก้าอี้อีหยังนี่แหละซอยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ได้เฮ็ดเองเนาะ เพราะว่าบ่ได้จ้างนะคะ FC โต๊ะจีนรวมทั้งหมด จักโต๊ะ 300 กว่าโต๊ะนะคะ FC เพราะว่าบัตรเชิญเกือบพันนะคะ เพราะว่าฝั่งลาวเขาเจ้าจัดงานนะ บ่คือฝั่งไทยนะคะ FC ฝั่งไทยเขาเจ้าอยู่บ้านเฮาธรรมดาแบบนี้เนาะ เขาเจ้าจะจัดธรรมดาธรรมดาเนาะ บ่หรูหรา บ่ใหญ่บ่โตนะคะ แต่ว่าฝั่งลาวเขาเจ้าจะ พี่น้องทางใดเขาเจ้าจะเชิญมาเบิด มันก็เลยเฮ็ดให้หลายนะคะ พี่น้องฝั่งฝ่ายชาย พี่น้องฝั่งฝ่ายหญิงนะคะ เพิ่นจะเชิญมาเบิดเลยเนาะ เฮาก็เลยต้องเตรียมข้าวปลาอาหารให้เพิ่นได้พอกินนะคะ มันก็เลยเป็นการใหญ่โตเนาะค่ะ โต๊ะจีน 100 200 นี่บ่พอนะคะ ถ้าว่าบัตรเชิญหลายปานนั้นเนาะ มันต้อง 200-300 ขึ้นนะคะ FC อย่าว่ากันเด้อเนาะค่ะ เพราะว่าคนลาวเขาเจ้าจะเป็นแบบนั้นเนาะ ถ้ามีงานแต่งงานออกกรรมออกเดือนซี้ ต้องเชิญญาติพี่น้องมาให้เบิด มาผูกแขนเอาลูกเอาหลานเนาะ มาค้ำมาคูณให้ลูกให้หลานซี้นะเนาะ ค่ะ FC คงเข้าใจนะคะ คลิปนี้อะ แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดี